สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative อีกครั้งอันนี้ก็สกู๊ปโคนันกันนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นตอนที่พูดถึงโคนันตอนที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับว่าประเด็นหลายอย่างเนี่ยมันก็ดูน่าพูดถึง ซึ่งก่อนที่ผมอ่านในคลิปนะครับตอนนี้ผมเปิดระบบสมัครสมาชิกนะครับ50 บาทต่อเดือนเธอจะชมคลิปก่อนใครระบบ Early Access นะครับ ก็ช่วงนี้ช่องผมก็จะมีปัญหาเนาะอันนั้นใครอยากสมัครช่องผมเนี่ยก็สมัครกันได้ถ้าใครไม่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นสิ่งที่ทำก็คือกดไลค์แชร์คอมเมนต์กันเยอะ แล้วก็ดูคลิปจนจบนะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ เข้าเรื่องกันเลยกับฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตในโคนัน ปกติโคนันที่ผ่านมาหลายพันตอนเนี่ย มันเป็นการ์ตูนที่ไม่ใช่การ์ตูนสาย dark อะดังนั้นคดีส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ในแบบไม่ดูโหดเกินไปหมายถึงในแง่ของภาพแล้วก็เนื้อหา ดังนั้น คดีที่เป็น pattern ของโคนันเนี่ยถ้ามันนับว่ากอชุดดำที่เป็นองค์กรตัวร้ายของเรื่องเนี่ยคดีส่วนใหญ่ที่ผ่านๆมาเนี่ยผู้ตายมักจะเป็นคนไม่ค่อยดีมักจะไปทำเรื่องแย่ๆแล้ว คนฆ่าเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่แค้นผู้ตายมากๆซึ่งโคนันเขาพยายามสอนเสมอว่าถึงแม้แบบคนเราจะแค้นขนาดไหนแต่การฆ่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีเนาะสุดท้ายคนผิดก็ต้องรับโทษนะครับจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับเคสไปนะครับ ดังนั้นมันจะไม่ค่อยมีคดีที่แบบยังไงชีวิตจริงเราเจอพวกอะไร คุกคามทางเพศซึ่งในโคนันก็มีผมเคยเล่าไปแล้วและรวมถึงฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นโรคจิตที่ไม่มี motivate อะไรไม่ได้มีความแค้นกับผู้ตายแต่ตัวคนร้ายเนี่ยแม่งเลวแม่งสารเลวแม่งชั่วและโรคจิตและเป็นผู้หญิง อันนั้นตอนนี้มันจึงน่าสนใจสำหรับผมนะครับมันอยู่ในตอนที่ 1017 นะครับ ในตอนมิสโลลี่กับชมรมนักสืบเยาวชนนะครับเรียกว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องโรคจิตที่ผู้ร้ายเนี่ยคนร้ายเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งถือว่าหาได้ยากนะที่จะมีคนร้ายแบบนี้แล้วคนที่เกี่ยวข้องซึ่งราวเนี่ยก็เปิดที่แก๊งสามช่าเนี่ยกับพวกโคนันไฮบาระเนี่ยกำลังเล่นฟุตบอลกันนะครับและอายุมิเนี่ยเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เหมือนเป็นมิสโลลี่ขี้เหงานะครับก็คือดื่มไวน์และพูดคนเดียวนะครับคือแบบมีแก้วไวน์2แก้วอะแต่พูดอยู่คนเดียวแบบสาวเหงานะครับแล้วใส่สร้อยแล้วมีแหวนนะครับ ใส่สร้อยที่แหวนครอบเอาไว้ประมาณว่า เคยแต่งงานมาแล้วอะไรแบบนั้นซึ่งน่าจะเป็นแหวนของสามีเก่านะครับและด้วยความที่แก๊งสามช่าเป็นจอมเสือกมาตั้งแต่แต่ไรอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมีอะไรน่าสงสัยนิดน้อยเนี่ยพวกนี้ก็มักจะไปแส่มาตลอดแส่หาเรื่องตลอดนะครับเป็นมานานแล้ว ตอนนี้ก็เช่นกันที่นักศึกษาไปถามตัวผู้หญิงที่ชื่อโทโมโกะเธอชื่อโทโมโกะครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ตัวเธอเนี่ยก็เหมือนเรียกว่าอะไรแซดนะครับที่สามีเสียไปเธอก็กลายเป็นสาว lonely ขี้เหงานะครับดูน่าสงสารมากซึ่งพวกอายุมิแน่นอนว่าด้วยความที่สงสารเนาะก็เลยจะชวนเธอเหมือนแบบแกล้งเหงานะครับพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นไปเที่ยวด้วยกันนะครับไปยิงสวนดอกไม้ และปรากฏว่าอายุมิดันหลงทางเสียงกันนะครับพวกเธอก็ตามหาจนได้รู้ว่ามีคนเจออายุมิแล้วพาไปยังอะไรแผนก เขาเรียกอะไรแผนกต้อนรับแล้วมั้งนะ ซึ่งเราก็เห็นว่าตัวผู้ชายที่พาอายุมิมาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดูสุภาพบุรุษนะครับเขาเป็น เจ้าของบริษัทเกี่ยวกับเครื่องสำอางผู้ชายนะครับแล้วเขาก็รักเด็กมากและไปมาเนี่ยตัวฝ่ายชายเนี่ยก็เริ่มสนิทกับคุณโทโมโกะนะครับ แล้วก็เริ่มดูมี spark กันแล้วกันนะครับประมาณสาวขี้เหงากับชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะไม่ได้แต่งงานอะไรกันนะครับโดยผู้ชายนี้ชื่อคุณคาจิกิโคเฮนะครับอย่างที่บอกไปเป็น หัวหน้าบริษัทเกี่ยวกับเครื่องสำอางผู้ชายนะครับเขาเป็นคนดังนิตยสารด้วยทั้งสองคนก็เริ่มพูดคุยกันถูกคอกันนะครับเรียกว่าความสัมพันธ์เริ่มไปได้สวยนะครับ และที่ตลกก็คือโคนันถึงแม้โคนันชิจิมันจะฉลาดแค่ไหนแต่กับเรื่องผู้หญิงนี่โง่มากนะครับก็เข้าใจได้แหละตัวเอกก็เป็นอย่างนี้เนาะมาว่าทำไมตัวผู้หญิงเนี่ยถึงได้แบบตัดผมสั้นหรือว่าแต่งตัวดูเหมือนเจ้าใจผู้ชายนะครับแต่ธรรมดาก็รู้ไงว่าทึ่มจังเลยนะเธอเนี่ย <laughs> ก็เธอยอมเปลี่ยนลุคก็เพื่อ นั่นแหละทำให้ผู้ชายชอบนะครับ และทั้งสองก็เหมือนดูจะคบหากันได้ด้วยดีนะครับจนเวลาผ่านไปเนี่ยตัวอากาสะที่เห็นว่าตัวโทโมโกะเนี่ยคอยดูแลพวกอายุมิก็เลยจะไปหาแล้วก็ไปขอบคุณนะครับ ก็เจ๋ว่าดูเหมือนเธอเนี่ย จะดูคบกับตัวคุณโคเฮนะครับแล้วคุณโคเฮก็อยู่ด้วย เราก็เจอว่าโคเฮเนี่ยเหมือนกำลังเมาอยู่บนดาดฟ้านะครับกำลังเมาหลับแอเลย พวกเธอก็กำลังจะไปหาโคเฮแต่ปรากฏว่ามีสายเรียกเข้าโทรศัพท์ของโคเฮแล้วแกก็ตื่นมาอย่างมึนๆนะครับ และเป็นช่วงเวลาที่พวกโคนันเปิดประตูมาหาโคเฮพอดีโคเฮกำลังจะจับโทรศัพท์แล้วก็เสียหลักจับไปยังราวดาดฟ้าแล้วก็ตกลงมาจากตึกนะครับตกมาจากบ้านเสียชีวิตนะครับกลายเป็นคดีจนได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เห็นว่าเขาก็ไม่ได้กะให้มีปริศนาอะไรมากเพราะว่าผู้ต้องสงสัยมันก็ทนโทษอยู่แล้วคนหนึ่งนะครับยังไงก็ต้องมีคนร้ายนะครับมันไม่ใช่เหมือนแบบคนปกติที่มีผู้ต้องสงสัยหลายคนเนาะตอนนี้มาทนโทษอยู่แล้วแต่เพียงแต่เราต้องหาว่าทำไมเธอถึงฆ่าไอ้หมอนี่มีเหตุจูงใจอะไรหรือเปล่า เพราะว่าดูจาก รูปการเนี่ยดูเหมือนอุบัติเหตุมากนะครับเพราะอย่างอะไรอายุมิกับมิซึโกะที่เป็นพยานเนี่ยพวกเธอก็ยืนยันชัดเจนว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับแต่แน่นอนโคนันนะครับ แกก็เห็นว่ามันผิดปกตินะครับและเราก็รู้แล้วว่า ตัวโทโมโกะใช้ trick อะไรนะครับอย่างแรกก็คือไอ้โทรศัพท์ใช้ trick ภาพลวงตาเนี่ยทำให้โทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ใกล้จากความเป็นจริงบวกกับตัวโคเฮขี้เมาอยู่เนี่ยทำให้แกเนี่ยไปสะดุดกับราวดาดฟ้าแล้วก็ร่วงลงไปนะครับเราถึงมีหลักฐานเรื่องเกี่ยวกับรอยนิ้วมือแล้วก็ โทรศัพท์ที่เธอใช้ติดต่อตัวผู้ตายด้วยนะครับและก็เป็นช่วงเวลาเดียวที่เกตะเนี่ยเหมือนไปเห็นสังเกตอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องของตัวโทโมโกะ และเราก็เห็นธาตุแท้ของทาโมโกะว่าเธอนั้นคือโคตรจะโรคจิตนะครับ เพราะว่า เป้าหมายของเธอคือแต่งงานเอาทรัพย์สินเอาเงินนั่นแหละ คือเหมือนเธอต้องการแหวนน่ะซึ่งทรัพย์สินไหมผมก็ไม่รู้อะเพราะว่าเอาจริงอะเคสการแต่งงานเพื่อเงินเนี่ยมันมีอยู่จริงในสมัยก่อนนะครับผมเมื่อผมดูในช่องที่ไหนสักแห่งอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป็นหญิงสาวในสมัยก่อนแหละที่ แบบอะไรตีเนียนไปแต่งงานแล้วก็หวังเอาเงินมรดกไงแต่ต้องแต่งงานไปสักพักแต่นี่เหมือนแค่คบกันแล้วเธอก็ฆ่าเลยเหมือนเธอแค่ฆ่าเอาแหวนน่ะ เอาแหวนแต่งงานมาเฉยนะครับขายไหมก็ไม่ได้ขายด้วย มันฆ่าเอาสัตว์ใจล้วนๆน่ะ เพราะเราเห็นว่า เกนตะสิ่งที่เกนตะเห็นก็คือมีแหวนจำนวนมากแล้วก็รูปถ่ายของคนที่เสียชีวิตคือคนรักที่เสียชีวิตคือเธอยังเอารูปคนรักที่ตายอ่ะ คนที่เธอคิดว่าเป็นคนรักเอามาวางเอาไว้เป็นแท่นๆเลยอ่ะ คือแทบเรียกว่าเป็นหลักฐานมัดตัวเองได้เลยนะ ซึ่งถ้าผมคาดการณ์เนี่ยตัวโทโมโกะเธอคงไม่ได้กะจะเอาเงินค่ะหรอกเหมือนเธอเอาความสะใจมากกว่า ก็คือเอาแค่แหวนแล้วมาเก็บไว้ที่ระลึกประมาณว่าเหมือนเอ้ยฉันได้คบกับควงกับชายคนนี้แล้วก็ฆ่าแม่งแล้วก็ได้แหวนมาฮ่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 าเธอเผยท่าแท้ว่าฉันเกลียดเด็กอย่างพวกแกที่สุดนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยหน้าตาที่โคตรจะโรคจิตนะครับ เรียกว่าจะเอาพวกอายุมิช็อกไปเลยแต่ก็ช็อกได้ไม่นานแหละพอไปเจอคนที่เดือดร้อนพวกแกก็ไปเสือกช่วยอยู่ดีนะครับก็เป็นข้อดีของพวกเขาเนาะ
จะคุยกันก็ได้อยู่หรอก แต่พวกแก จะเข้าใจงั้นเหรอ
แต่เราก็เจอว่าตอนนี้ความน่าสนใจก็ตรงที่คนร้ายมันไม่มี motivate อะไรเลยคือแบบเฮ้ยฉันเกลียดไอ้หมอนี่ไอ้นี่มันทำนู่นนี่นั่นมาไม่อันนี้คือมึงชั่วจนสันดานนะครับเป็นฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตได้เลยนะครับ ซึ่งนับว่าหาได้ยากมากในสไตล์โคนันน่ะนะที่ปกติจะเป็น pattern ทั่วไปนะแบบโอ้โห trick ลึกลับซับซ้อนตามหาคนร้ายคนร้ายแค้นผู้ตายมากผู้ตายแม่งชั่วต่างๆนานานะครับหรือกอชุดดำบ้างจอมโจรคิดบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่น่าสนใจเดียวนะครับที่มีคนร้ายเป็นสาวโรคจิตนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็จากไปเหมือนเดิมเพราะแตกแฟนฟิกเรียกดีนะครับก็เป็นแฟนฟิกโนบิตะฮาเร็มทั้งหลายแหล่ซึ่ง ฟิกล่าสุดเนี่ยเป็นแฟนฟิกภาคแยกของโนบิตะที่เป็นนักฆ่าแต่เอาแค่โครงเรื่องมาใช้นิดหน่อยแต่เขาเนี่ย setting อ่ะอยู่โลกโคนันนะครับโนบิตะ crossover กับคาเมนไรเดอร์เซอร์พังและโคนันโดยจักรวาลเนี่ยอยู่ในโลกของโคนันแต่โนบิตะเป็นไรเดอร์ที่สวมชุด เป็นเหมือนนักฆ่าแล้วก็มีตัวคอเซอร์พังมาแจมด้วยนะครับเนื้อหาก็จะสืบสวนนิดหน่อยนะครับดูจริงจังดูแอคชั่นมากกว่าเพราะจริงโคนันยิ่ง The Movie เนี่ยช่วงหลังเนี่ยโอ้โห ยังกับหนังแอคชั่นเนี่ย <laughs> มันบู๊ล้างผลาญมากๆนะครับ ถ้าสนใจก็ไปอ่านได้นะครับลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ